สวัสดีครับ เพื่อนๆท่านผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็มาเจอกับลุงหม่องอีกแล้วนะครับ สำหรับในคลิปนี้ลุงหม่องก็จะมาแนะนำ มาบอก เมนู ซึ่งก็เป็นเมนูกาแฟนะครับกาแฟโบราณนะครับ ซึ่งลุงหม่องก็เคยลงคลิป อบอกเพื่อนๆท่านผู้ชมไปแล้วนะครับวิธีชงกาแฟโบราณและก็วิธีต้ม กาแฟโบราณไว้สำหรับทำ วัตถุดิบในการที่เราจะนำมาชงเป็นโอเลี้ยง กาแฟโบราณโอยั่ว อะไรทำนองนั้นนะครับ แต่มาเมนูนี้ลุงหม่องก็จะมาแนะนำเมนูกาแฟโบราณเหมือนกันนะครับ แต่เป็นเมนูกาแฟโบราณ ในยุคที่ห้า นะ <laughs> ครับประทันสมัยหน่อยนะ กาแฟโบราณพูดง่ายๆคือกาแฟโบราณที่ลุงหม่องนำมาปรับปรุงสูตรสมัยนะครับ ให้มันถูกปากกับคนรุ่นใหม่หนุ่มๆสาวๆของคนรุ่นใหม่นะครับมีรสที่ว่าอร่อย นุ่มนวลหวานมันยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ ลุงหม่องตั้งชื่อว่า กาแฟโบราณยุค ห้าจี นะครับยุคใหม่เนาะซึ่งจะมีส่วนผสม และวิธีชงยังไงนั้น ก็เชิญเพื่อนๆท่านผู้ชมติดตามเลยครับลุงหม่องจะทำให้ดูเชิญเลยครับ เหมือนเช่นเคยครับอันดับแรกเราก็จะมาเตรียมแก้วชงนะครับ จากนั้นเราก็จะมาตักครีมเทียมนะครับ สองช้อนนะครับใส่ลงไป ครีมเทียมสองช้อนนะครับ ตามด้วยน้ำตาลทรายหนึ่งช้อน ครับ จากนั้นเราก็จะมาเติมน้ำกาแฟนะครับที่เราเตรียมไว้ลงไปนิดหน่อยก่อนนะครับ อ่าใส่ลงไปหน่อยหนึ่งก่อน อ่า เพื่อว่าคน น้ำตาลทรายกับครีมเทียมนี้ให้ละลายนะครับเพื่อเป็นการ ให้มันไปละลายน้ำตาลทรายกับครีมเทียมนะครับ คนคนคนสองอย่างนี้ให้ละลาย จากนั้น เราก็จะมาเติมนมข้นหวาน สี่สิบมิลลิลิตร นะครับใส่ลงไป ข้นหวาน สี่สิบมิลลิลิตร ครับ อ่า ตามด้วยนมข้นจืดอีก สามสิบมิลลิลิตร ใส่ลงไป ครับ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน ครับ จากนั้นเราก็จะมาเติม น้ำกาแฟโบราณนี่แหละครับเติมลงไป ให้ได้อยู่ในระดับที่ว่า สองร้อยมิลลิลิตร นะครับ จากนั้นเราก็จะมาคนส่วนผสมทั้งหมดที่เราเติมลงไปเนี่ยให้เข้าให้ละลายเข้ากัน เมื่อส่วนผสมทั้งหมดละลายเข้ากันแล้วเราก็พักไว้ก่อนแล้วเราจะมาเตรียมน้ำแข็งนะครับ อ่า เมื่อเราได้น้ำแข็งมาแล้ว ก่อนที่เราจะเท น้ำกาแฟโบราณที่เราชงไว้นี่นะครับ เราจะต้องมาเติมนม สดนะครับ อ่า เติมนมสดลงไปในแก้วนี้ก่อน โดยลุงหม่องได้ตีได้ตีเป็นแบบฟองนมนะครับได้ปั๊มปั๊มไปก่อนให้ให้มันพอหนืดๆนะครับ ไม่ได้ให้เป็นฟอง ให้มันเทลงไปในนี้ก่อน นะครับ เทนมสดที่เราปั๊มไว้เนี่ยในเหยือกฟองนมเนี่ยครับ เทลงไปก่อนนะครับ เทลงไป อ่า จากนั้นเราก็จะมาเติมน้ำกาแฟโบราณที่เราเตรียมไว้เนี่ย เทลงไปนะครับ เทลงไป โอเค ครับ นะท่านผู้ชมจะเห็นนะครับ นมข้นไอ้นมจืดที่ลุงหม่องปั๊มไว้เนี่ย แต่ไม่ไม่ต้องเป็นข้นมากใส่ลงไปแล้วก็เทกับน้ำกาแฟโบราณทับลงไปเนี่ยมาผสมกันจะทำให้กาแฟโบราณของเรามีรสชาติที่ว่าหอมหวานมันอ่านมสดนี่นะครับ จากนั้นเราก็จะมา top ฟองนมข้างหน้า ปั๊มนี้หน่อยนึง โอเค ครับ เราจะมา top ฟองนมลงไปข้างหน้าอีกรอบนึง เพื่อให้ กาแฟโบราณยุค ห้า จี ของเราเนี่ย มีสีสันน่ากิน ดูดี น่ากินนะครับ จากนั้นเราก็จะมาปิดฝา โอเค เป็นไงครับดูดีไหม กาแฟโบราณยุค ห้า จี สูตรลุงหม่องโอเคครับ เป็นไงครับเพื่อนๆท่านผู้ชม ได้ดูได้ชมผ่านไปแล้วนะครับ กาแฟโบราณยุค ห้า จี สูตรลุงหม่อง ครับซึ่งก็เป็นกาแฟโบราณนั่นแหละครับแต่ลุงหม่องเอามาปรับปรุงสูตรนะครับเพิ่มนมสดฟองนมเข้าไปอ่าเพื่อความ ดูดีนะฮะแล้วก็ให้มันอร่อยหวานมันยิ่งกว่าเดิมเป็นที่ถูกปากถูกใจของคนรุ่นใหม่ คนยุค ห้า จี นะครับ อ่า ก็ผ่านไปแล้วอีกหนึ่งเมนูนะครับกาแฟโบราณยุค ห้า จี เพื่อนๆท่านผู้ชมอย่าเลอะอย่าลองเอาไปทำชิมดูนะครับ อร่อยลุงหม่องก็บอกอ่าอย่าอย่าไปประมาทนะครับว่า กาแฟโบราณไม่อร่อยอร่อยนะครับสูตรใหม่ที่ลุงหม่องมาปรับปรุงเนี่ยอร่อยหวานมันเข้มข้น นะครับเป็นที่ถูกอกถูกใจอ่า ของลูกค้านะครับ พอลูกค้าเข้าร้านลุงหม่องจะถามว่าจะเอากาแฟแบบไหนโบราณจริงๆโบราณแบบกลางๆหรือว่ายุค ห้า จี <laughs> กาแฟรุ่นใหม่ในยุค ห้า จี นะครับ คนรุ่นใหม่ นะครับ ในคลิปหน้า จะเป็นเมนูอะไรนั้น ก็ฝากเพื่อนๆท่านผู้ชม ได้ติดตามกันต่อไปนะครับ ซึ่งก็ยังมีอีกเยอะแยะหลายเมนูที่ลุงหม่องจะนำมาเสนอนำมาบอกให้แก่เพื่อนๆท่านผู้ชม เพื่อว่าจะได้เป็นแนวทาง ให้แก่ท่านที่ว่ากำลังมองหาช่องทางทำมาหากินยังไม่มีเมนูหรือยังไม่มีสูตร ที่จะไปทำนะครับ ลุงหม่องถ้าหากเข้ามาดูในคลิปของลุงหม่องแล้วก็จะมีอยู่หลายคลิปหลายเมนูที่ท่านสามารถนำไป อ่า เป็นแนวทางในการทำมาหากินได้นะครับ ขอเชิญเพื่อนๆท่านผู้ชมคอยติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบกันแค่นี้นะครับ เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ